สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าพามาดู บ่อน้ำตกของป้านะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำเต็มแล้ว ป้าปล่อยน้ำใส่เต็มแล้วนะคะ แล้วก็จะรอดูว่าเย็นนี้มันจะลดไหม ถ้าน้ำมันอยู่ได้ไม่ลดก็แสดงว่าโอเคมันอยู่ได้นะคะ เดี๋ยวป้าจะลอง น้ำตกนะคะ โอ้โห ยังไม่เสร็จอีกนะคะ ช่างไม่ได้เอา ต่อระบบน้ำขึ้นให้นะคะ จะอะไรกันนักกันหนาเนาะคราวนี้ อันนี้ก็คือออกอาการบ่นแล้วนะคะ ช่างไม่ได้ทำ ระบบน้ำขึ้นไปบนภูเขาให้นะคะ เนี่ย ช่างไม่ได้ทำระบบน้ำขึ้นภูเขาให้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคราวนี้ว่ามันจะสำเร็จได้ยังไง โอ้โห ยากเหมือนกันนะการซ่อมบ่อตรงนี้นะคะ ช่างบอกว่าป้าโทรหาช่าง ช่างบอกว่าต้องรอนะคะ ยังไม่ต้อง เปิด ใช้แต่ว่าเอาน้ำใส่แล้วก็โอเครอดูว่ามันจะลดไหมนะคะแต่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ช่างเลยยังไม่ต่อระบบน้ำให้ โอเคถ้าอย่างนั้นก็ทำอย่างอื่นต่อนะคะ วันนี้ป้าจะพา มาปลูกดอกไม้อีกนะคะป้าจะไปเก็บไปเล็มเอาตามที่มันเห็นมันเกิดขึ้นมานะคะเพราะว่า อยู่ที่กระถางที่ป้าเอามาซื้อเอามาแขวนไว้มันก็ ตายหมดแล้วมันร้างหมดแล้วป้าก็จะมาเก็บมาเล็มเอาแบบมันเกิดขึ้นตาม ข้าง เขาเรียกอะไรข้างบ้านก็แล้วกันนะที่มันพอมีดินอยู่นิดหน่อยนะคะมันก็จะเกิดขึ้นแบบเหมือนตรงนี้นะคะนี่ป้าจะไปเล็มเอาตรงนี้นะคะทุกท่าน มันเกิดขึ้นงามมากเลยค่ะแต่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้นะคะไม่เหมาะมันเป็นแค่ ข้างๆของ ทางขึ้นบ้านเท่านั้นเอง ป้าก็เลยจะเก็บเอาไปปลูกไว้เป็นที่เป็นทางนะคะ ดีด้วยมีดินขึ้นให้ด้วยนะคะ เนี่ยมีบางคนก็เห็นไหมทำมัน ขึ้นมาแล้วมันคือมันไม่ใช่ที่อยู่ที่นี่ มันเกิดเองนะคะมันเกิดเองเพราะว่าเรา อาจจะทิ้งเศษมานะคะอาจจะทิ้งเศษของดอกไม้ตอนที่ป้าปลูกตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็เกิดขึ้นโอ้ดีจังเลย อันที่เราไม่ได้ปลูกนี้งามงาม นี่นะคะ โอ้กองามมากเลย เดี๋ยวป้าจะเอาไปใส่กระถางไว้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะเอาปลูกใส่กระถางไว้นะคะทุกท่าน ว่า มาเอาตรงนี้ด้วยก่อนนะคะ ตรงนี้ที่ป้าเคยเอามาปลูกไว้ แล้วน้องไหมทองก็รื้อของป้าหมดเลย เพราะว่าน้องดื้อยังเล็กอยู่ตอนนั้น และป้าก็ยังไม่ได้ทำอะไรอีกนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ป้าก็จะเอาไปปลูกด้วยนะคะ และป้าก็จะไปเอากระถางตรงนั้นด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ย ตรงนั้นเลย เดี๋ยวป้าจะไปเอากระถางตรงนั้นด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีอีก มันเป็นกระถางที่ป้าซื้อมาแขวนตกแต่งไว้ตอนนั้นมันก็จะสวยงามมากนะคะ ตอนนั้นสวยงามมากเลย แต่ อีกกระถางหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อีกกระถางหนึ่งอ๋ออีกกระถางหนึ่งก็โดน ไม้ของเดฟนะคะ เกี่ยวพันไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เดฟเขาอาศัยเกาะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวยายจะพาไปปลูก อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงมุมนู้นนะคะ หน้าบ้านนะคะ